สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันเลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ วันนี้เฮียมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับสมัครสมาชิกใหม่บอกว่ามาจากช่อง YouTube ทีเด็ดติดสนามนะครับ รับโบนัสเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บอลหวยมวยสล็อตคาสิโนสดมีครบที่เดียวจบครบวงจรครับ แอท เอ็ม เอ แปด แปด over เท่านั้นนะครับเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม วี พี นะครับเป็นกลุ่มนักลงทุนใครอยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆกับการลงทุนนะครับพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครนะครับ หากใครสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวครับเน้นๆวันนี้ศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสวอนซีซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เรามาดูสถิติของสวอนซีกันนะครับผลงานเจ็ดนัดหลังสุดชนะหกเสมอหนึ่งและยังเป็นการชนะราคาถึงหกนัดนะครับในส่วนของแมนซิตี้นะครับชนะมาสิบสี่นัดติดต่อกันแล้วครับในทุกรายการห้านัดหลังสุดกินราคาไปถึงสามนัดครับจากห้านัดเรทแฮนดิแคปเปิดมาที่แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบสองครับราคาไหลไปที่สองลูกครับส่วนราคาสกอร์สูงต่ำเปิดมาที่สามลูกครับในเรทลูกครึ่งควบสองและสองลูกนะครับคือนัดหลังสุดสวอนซีเป็นฝ่ายกินราคาไปได้สามนัดจากสี่นัดครับ และในราคาสกอร์สูงสามลูกนะครับ ห้านัดหลังสุดของแมนซิตี้ครับ สามารถยิงเกินสองลูกได้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ ในเรทสองลูกสกอร์สูงสามลูกเป็นเรทที่ไม่สัมพันธ์กันเลยครับ คิดว่านัดนี้ยังไงแมนซิตี้ก็ยิงไม่ขาดครับไม่ชนะราคาแน่นอนครับ ขอวางไปที่สวอนซีรองสองลูกครับสกอร์ที่คาดครับสวอนซีหนึ่งประตูต่อสองแมนซิตี้ครับหากใครสนใจบอลสดนะครับหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อย่าลืมไปสมัครกันนะครับสมัครสมาชิกใหม่วันนี้บอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับทีเด็ดติดสนามรับโบนัสเพิ่มทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่นี่ทีเดียวเท่านั้นนะครับ แอท เอ็ม เอ แปด แปด over อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ